I'm singing in the rain.
คุณผู้ชมคะเราเริ่มก้าวเข้าสู่ในช่วงของไตรมาสที่ 4 2557 กันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ไทยเป็นอย่างไร ในแง่ของแนวราบแนวสูง แล้วก็ตามจังหวัดปริมณฑลรวมถึงภูมิภาคต่างๆ เดี๋ยวเราไปติดตามจากข้อมูล Inside Out ค่ะ
Dark up above.
ยอดเปิดโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ 8 เดือนแรกปี 2557 ผู้ประกอบการในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเปิดขายโครงการบ้านจัดสรรใหม่ รวม 176 โครงการ ประมาณ 31,600 หน่วย เทียบกับ 8 เดือนแรกของปีที่แล้ว ที่มีโครงการบ้านจัดสรรเปิดขายใหม่ 190 โครงการ รวม 30,650 หน่วยจำนวนหน่วยเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ขณะที่จำนวนโครงการลดลง เนื่องจากจำนวนหน่วยเฉลี่ยต่อโครงการมีมากขึ้น โดยร้อยละ 74 ของหน่วยบ้านจัดสรรเปิดขายใหม่ เป็นโครงการของบริษัทจดทะเบียน แบ่งเป็นทาวน์เฮาส์ร้อยละ 56 บ้านเดี่ยวร้อยละ 33 บ้านแฝดร้อยละ 8 และอาคารพาณิชย์ร้อยละ 3 แบ่งเป็นโครงการในกรุงเทพร้อยละ 31 นนทบุรีร้อยละ 21 สมุทรปราการร้อยละ 23 ปทุมธานีร้อยละ 17 นครปฐมร้อยละ 5 สมุทรสาครร้อยละ 3 เป็นต้น
ผมแบ่งที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ย โดยส่วนตัวแบ่งเป็น4 tier tier แรกคือมีตลาดที่อยู่อาศัย หนาแน่นชุกชุมนะจำนวนยูนิตเยอะประชากรเยอะ ผมมองว่ามีแค่3จังหวัด ขณะนี้คือกรุงเทพชลบุรีและนนทบุรีนะครับในแง่ของจำนวนคอนโดมิเนียม นะครับ กรุงเทพเนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอน อันดับ2เนี่ยเป็นชลบุรีทั้งสองอย่าง ประเทศไทยมี 77 จังหวัดเนี่ยนะตัดกรุงเทพตัดชลบุรีออกเลย75 จังหวัดนะ75 จังหวัดล่างรวมกันเนี่ยยังมีไม่เท่าชลบุรีจังหวัดเดียวเลย ในเรื่องของ คอนโดนะงั้นชลบุรีนี่มีคอนโดมากขนาดนั้นเลย แล้วก็นนทบุรี เพราะว่าความเจริญ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดถึงว่า โครงสร้าง คมนาคมเนี่ยมันไปก่อให้เกิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะนนทบุรีมีความได้เปรียบนะเนื่องจากว่ารถไฟสารพัดสีในปัจจุบัน ที่อยู่ในแผนที่เห็นรูปร่างชัดเจนเนี่ยอยู่แถวนั้นหมดเลยนะครับ
ผู้ประกอบการรายใหญ่ที่เปิดหน่วยบ้านจัดสรรใหม่มีมากที่สุด นับถึงสิ้นเดือนสิงหาคมได้แก่ PS หรือพฤกษา Real Estate เปิดทั้งหมด 40 โครงการ จำนวนประมาณ 10,150 หน่วย LH หรือ Land and House เปิดทั้งหมด 11 โครงการ จำนวนประมาณ 3,300 หน่วย ศุภาลัยเปิดทั้งหมด 7 โครงการ จำนวนประมาณ 2,000 หน่วย และ Q House เปิดทั้งหมด 12 โครงการจำนวนประมาณ 2,800 หน่วย ใน 8 เดือนแรกของปี 2557 ผู้ประกอบการในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเปิดขายโครงการอาคารชุดคอนโดมิเนียมใหม่ รวม 93 โครงการ รวมแล้ว 40,800 หน่วย เทียบกับ 8 เดือนแรกของปีที่แล้ว มีโครงการอาคารชุดคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่ 134 โครงการ รวม 55,400 หน่วย แสดงว่าตลาดห้องชุดคอนโดมิเนียมหดตัวลงประมาณ26%จากช่วงเดียวกันของเมื่อปีที่แล้ว ผู้ประกอบการซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียน มีหน่วยห้องชุดเปิดขายใหม่ รวมกันเพียงประมาณ57%จากหน่วยทั้งหมด เทียบกับปี 2556 ทั้งปีที่ผู้ประกอบการซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียน มีหน่วยห้องชุดเปิดขายใหม่รวมกันมากถึง72%แสดงว่าบริษัทจดทะเบียนมีความระมัดระวังในการเปิดโครงการอาคารชุดใหม่ อาจจะเนื่องมาจากปัญหาโครงการเดิมยังค้างอยู่ในกระบวนการพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ขณะที่ผู้ประกอบการรายย่อยมีจำนวนมากขึ้น และส่วนใหญ่เปิดโครงการขนาดเล็ก
รายใหญ่ของกรุงเทพเนี่ยไปทำโครงการในต่างจังหวัดมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีที่น้ำท่วม พอหลังปีน้ำท่วมคือปี 55 เนี่ย ไปกันเป็นตับเลยนะครับไปกันทุกเจ้านะไปกันไม่ทุกเจ้าหลายๆเจ้าในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทจดทะเบียนคือบริษัทที่ list ในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมี market share ประมาณ 65% ถ้าเป็นคอนโดเนี่ย 70% เฉพาะในกรุงเทพปริมณฑล แต่ถ้าออกไปต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นได้ว่า market share ต่ำนะครับมีไม่ถึงไม่เกิน 15% 15% ที่ภูเก็ตเชียงใหม่ 10% ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยนะชลบุรี 23% แล้วก็โทษขอนแก่น 27% ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่นอกกรุงเทพปริมณฑล ผู้ประกอบการท้องถิ่นก็ยัง dominate ตลาดอยู่ นะครับยกเว้นบางพื้นที่เช่นขอนแก่นชลบุรีเนี่ยนะครับซึ่งผู้ประกอบการจากส่วนกลางเนี่ยรุกคืบเข้าไปมากขึ้น
ครึ่งปีแรกเนี่ย อาคารชุดพักอาศัยเราเปิดตัวไป 30,000 กว่ายูนิตนะครับแล้วก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับว่ายอดขายเนี่ยที่เปิดตัวนี่นะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ 50% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในปีครึ่งปีแรกของเรานี่ลดจากปีที่แล้วลงมา 20% นะ ที่เปิดตัวทั้งหมดนี่นะครับ จะเห็นชัดเจนนะฮะว่ากลุ่ม B B ลบแล้วก็ C บวก นะ ล้านต้นๆนะครับบวกลบล้านนี่นะครับอยู่ถึง 65% ของจำนวนเปิดตัวทั้งหมด สรุปภาพรวมครึ่งปีแรกนะครับพฤติกรรมและก็วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยน ยุคที่ คอนโดมิเนียมประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ อาคารชุดกับ แนวราบ 70 อาคารชุด 30 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยตอนนี้นี่อาคารชุด 70เนี่ย แนวราบ 30 เท่านั้นเอง นะครับปีนี้เนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองสถานการณ์บ้านเมืองความไม่นิ่งหลายอย่างเนี่ยเราลดลงเยอะมากนะครับเฉลี่ยแล้วลดลง 20% เวลาเปิดน้อยเนี่ยนะครับผมว่ามันมีข้อดีคือทำให้ demand กับ supply เนี่ยมันสมดุลถ้าเปิดมากไป นะครับไอตัว supply เนี่ยมันก็ demand มันก็ตามไม่ทันมันก็ทำให้เกิดความสมดุลของ อุปสงค์อุปทานนะครับ
จากโครงการอาคารชุดที่เปิดขายใหม่ทั้งหมดพบว่าอยู่ในกรุงเทพร้อยละ 69 นนทบุรีร้อยละ 14 สมุทรปราการร้อยละ 5 ปทุมธานีร้อยละ 8 สมุทรสาครร้อยละ 3 นครปฐมร้อยละ 1 ผู้ประกอบการซึ่งเปิดขายหน่วยห้องชุดใหม่มากที่สุดได้แก่ LPN เปิดทั้งหมด 6 โครงการ ประมาณ 7,600 หน่วย PS เปิดทั้งหมด 14 โครงการจำนวนประมาณ 7,600 หน่วย AP เปิดทั้งหมด 3 โครงการ จำนวนประมาณ 2,070 หน่วย และ UV เปิดทั้งหมด 3 โครงการ จำนวนประมาณ 2,150 หน่วย
ตลาดภูมิภาคตะกี้ผมเรียนมาแล้วว่า นอกจากกรุงเทพแล้วนะครับ หน่วยห้องชุดมากๆเช่นชลบุรีขอนแก่น ภูเก็ตชะอำนะฮะจังหวัดอื่นๆเริ่มมีการขายหน่วยห้องชุด หลายโครงการแล้วนครปฐมก็เริ่มมี AP ก็ไปเปิดใครต่อใครไปเปิดนะครับเชียงรายก็มีหลายเจ้าแล้วนะเจ้าเล็กเจ้าใหญ่จากกรุงเทพก็ไปนะครับพอแผ่นดินไหวทีก็ชะงักไปนิดนึง หยุดหายใจประมาณสักเดือน2เดือน3เดือนแล้วก็ ออกใหม่จังหวัดซึ่งไม่เคยมีคอนโดมาก่อนปีนี้ปี57ก็มี
เชื่อว่าทุกอย่างนี่น่าจะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะโครงการใหม่เนี่ยเริ่ม ทยอยเปิดตัวเพราะรวมไปเสร็จแล้วที่บอกว่าการชะลอตัวในครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังนี่มันก็จะเปิดตัวไป อย่างน้อยสุดเท่ากับน้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ถือว่าเป็นสภาวะที่ทรงตัวครับ สำหรับปีหน้านะครับดีขึ้นครับความเชื่อมั่นสูงขึ้นนะฮะ ระบบขนส่งมวลชนขยายตัวนี่ทำให้สภาวะของที่อยู่อาศัยคอนโดนี่ดีขึ้นแน่นอนนะฮะมันมีทั้ง สองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือพอขยายขนส่งมวลชนมากขึ้นนี่ค่าที่ดินสูงขึ้นทันที ถนนรัตนาธิเบศร์ตอนที่เราไปเปิดพัฒนาโครงการหนึ่งที่รัตนาธิเบศร์นะฮะ ผมซื้อที่ 50,000 เศษๆเท่านั้น ตอนนี้จะขยายออกไปนะก่อนถึงเซ็นทรัลนิดหนึ่งพอเลยเซ็นทรัลไปหน่อยเนี่ยระหว่างเซ็นทรัลเก่ากับเซ็นทรัลแรกแจ้งวัฒนะกับ เซ็นทรัลที่บางใหญ่นะครับค่าที่ดินนี่ over เกินกว่าแสนทุกแปลงเลย
ภาพรวมตรงนี้สะท้อนชัดเจนนะคะว่ากำลังซื้อนั้นเริ่มจะกลับมาในตลาดของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจค่ะ ที่ผู้ประกอบการนั้นจะได้วางแผนกำหนดทิศทางกันต่อในปี 2558 กันได้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตอนต่อไปของเรื่องราวอสังหาริมทรัพย์ไทย ภาพรวมนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้า และตอนหน้าจาก Inside Out นั่นเองค่ะ